อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะซะบาฮุลคอย ซะบาฮุนนูรนะคะไกฟะฮาลุกุม ไกฟะฮาลุกุม ตอบว่ายังไงคะ อานาบิคอยริน อานาบิคอยรินอัลฮัมดุลิลลาห์นะคะหรืออัลฮัมดุลิลลาห์อานาบิคอยรินนะคะเวลาตอบนะคะ ทีนี้เราจะถามอีกคำหนึ่งฮัลอันตุมฟุตูรนะคะ ทานข้าวเช้าแล้วยัง ฮัลอันตุมฟุตูรนะคะทานข้าวเช้าแล้วยังฮะ ว่าไงคะ ถ้าทานแล้วบอกว่านะอัมนะคะเก่งมากถ้ายังไม่ทานอีก ถ้ายังไม่กินทำยังไงคะ ลาอานะลาฟุตูร อานะลาฟุตูร ถ้ากินแล้วว่านะอัมอานะฟุตูร นะอัมอานะฟุตูร นะคะ มาซาตัฟอาลูกำลังทำอะไรอยู่คะ มาซาตัฟอาลู มาซาตัฟอาลูทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ เก่งมากอานะอัดรุซูอะไรคะ อานะอัดรุซูมาดะมาดะ มาดะ มาดะ มาดะลุกะตันอาระบียะเก่งมากโอ้เก่งมากเลย ต่อไป ใช่ นะคะ ทีนี้อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะฮาซาแล้วก็ฮาซีใช่ไหมคะ ฮาซาและก็ฮาซีใช่ไหมคะ ฮาซาใช้กับอะไรคะฮาซา ฮาซาใช้กับอะไรเอ่ยฮาซา ฮาซาใช้ยังไงคะฮาซา
ชายครับ
ฮาซาใช้กับผู้ชายใช่ไหมคะ ทำไม นะคะ ฮาซาเรื่องคำนามเจาะจงนะคะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้กับเรานะคะ ที่อยู่ใกล้กับเรานะคะฮาซาใช้กับผู้ชายแล้วก็ใช้กับคำที่ไม่มีต่อมาร์โบ ต่อนะคะเห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นบอกนะ โอเค นะคะฮาซานะคะสำหรับฮาซาอย่างเดียวนะคะใช้กับผู้ชายแล้วก็ใช้กับคำที่ไม่มีตอมาร์บูตอนะคะ ฮาซานี ฮาซานีใช้กับอะไรเอ่ยใช้กับผู้ชายเหมือนกันแต่ว่าใช้กับกี่อย่าง ใช้กับสองอย่างหรือสองคนนะคะ ที่เป็นผู้ชายแล้วก็ที่ไม่มีตอมาร์บู ตอนะคะต่อไปคำว่าฮาซีต่อไปฮาซีนะคะ ฮาซีนะคะ ฮาซีใช้กับผู้ หญิงนะคะแล้วก็ใช้กับคำที่มีตอมาร์บูตอนะคะ ใช่ค่ะฮาซีนะคะใช้กับกี่คนฮาซีตรงนี้ใช้กับกี่คน นี่ตรงนี้ที่เราจะชี้ตรงนี้ใช้กับกี่คนเอ่ย ใช้กับหนึ่งคนนะคะฮาตานีอันนี้เกิดแล้วฮาตานีนะคะฮาตานีใช้กับสองคนนะคะฮาตานีใช้กับสองคนนะคะหรือสองอย่างนะคะ ใช้กับผู้หญิงแล้วก็ใช้กับคำที่มีตอมาบู ตอนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแป๊บนึงเดี๋ยวจะ ขยายให้เล็กนิดนึงเพราะว่า โอเคนะคะ นี่เห็นไหมให้นักเรียนทำประโยคให้เป็นสองอย่างโดยการเติมอลิฟนูนด้านหลังคำนะคะตัวอย่างนะคะมุฟรัดตรงนี้มุฟรัดแปลว่าหนึ่ง อย่างหนึ่งคนนะคะที่เป็นหนึ่งนะคะมุฟรัดนะคะที่เป็นหนึ่งนะคะ ต่อไปมุซันนามุซันนาที่เป็นสอง ยูยูร้องเพลงด้วยเหรอคะยูยู เดี๋ยวร้องเพลงหลังไมค์นะ เรียนก่อนนะคะยูยู ปิดไมค์นะคะต่อไปมุฟรัดนะคะมุฟรัดใช้กับหนึ่งอย่างหนึ่งคนหนึ่งชิ้นทุกอย่างที่เป็นหนึ่งเรียกว่ามุฟรัดนะคะ ตัวอย่างเช่นฮาซีมิสตอรตุน แปลว่าอะไรคะ นี่คือไม้บรรทัดหนึ่งอันนะคะถ้าเราจะทำไม้บรรทัดสองอันโดยการเติมอะไรคะด้านหลังอลิฟนูนแล้วก็อลิฟนูนฮาตานีนี่เกินฮาตานี มิสตอรตานีนะคะให้เราเติมอลิฟนูนด้านหลังคำนะคะฮาตานีมิสตอรตานีนะคะแปลว่าไม้บรรทัดสอง อันนะคะไม้บรรทัดสองอันนะคะเก่งมากต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะข้อที่สองฮาซามิรซามุนนะคะฮาซามิรซามุนนะคะแปลว่าอะไรเอ่ยดินสอนะคะดินสอมีกี่อัน หนึ่งอันนะคะดินสอมีหนึ่งอันหนึ่งแท่งนะคะดินสอใช้กับหนึ่งแท่งนะคะ ฮาซามิรซามุนดินสอหนึ่งแท่งนะคะถ้าเราจะทำดินสอสองแท่งโดยการเติมอะไรเอ่ยอาลิฟนูนอาลิฟนูนด้านหลังคำนะคะนักเรียน ก็จะกลายเป็นฮาซานีมิรซามาน ีนะคะแปลว่าดินสอสองแท่งนะคะแปลว่าดินสอสองแท่งนะคะ โอเคทีนี้อุสตาซก็มีกิจกรรมให้กับนักเรียนด้วยนะคะกิจกรรมวันนี้ก็คือ นะคะให้นักเรียนหาคำศัพท์นะคะหาคำศัพท์เองเลยนะคะ นะคะนักเรียนจะได้รู้ด้วยว่าคำศัพท์คืออะไรนะคะคำง่ายๆนะคะ
เหมือนก็เมื่อกี้หรือเปล่า
อะไรคะ
ก็ด้านบนเมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เหมือนด้านบนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นรูปอะไรเอ่ยข้อที่หนึ่ง รูปปากกานะคะภาษาอาหรับว่ายังไงคะปากกา ภาษาอาหรับว่ายังไงคะว่าไงเอ่ย ว่าไงคะใครตอบเมื่อกี้
มีหรือเปล่า
ตอบว่ายังไงคะปากกา
กอลามุนครับ
กอลามุนนะคะเก่งมากแสดงว่า เขารู้คำศัพท์นะคะ นะคะกอลามุนนะคะกอลามุนใช้ฮาซาหรือฮาซีคะ เก่งมากนะคะใช้ฮาซา ฮาซากอลามุนใช่ไหมคะต่อไปเดี๋ยวเรามาทำมุซันนามุซันนาทำเป็นสองอย่างนะคะทำยังไงเอ่ย ฮาซานี มิ กอลามานีใช่ไหม เก่งมากนะคะข้อที่สองให้นักเรียนหาคำศัพท์เองนะคะ ข้อที่สองกระเป๋านะคะกระเป๋าภาษาอาหรับว่ายังไงคะกระเป๋า ฮะ
ฮากิ บอลครับ
ฮากี้บาตอนนะคะโอ้เก่งมากค่ะฮากี้บาตอนนะคะนักเรียนหาคำศัพท์แล้วก็ทำเป็นประโยคมุฟรัดแล้วก็มุซันนานะคะ โอเคไหม ทำในสมุดนะคะสมุดภาษา อาหรับนะคะสมุดภาษาอาหรับ หาคำศัพท์ได้เลยค่ะ หาคำศัพท์ได้เลยค่ะหรือว่าจะให้อุสตาซถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่ม
ได้หนังสือหรือเปล่า
นะ
ทำได้หนังสือเปล่า
หนูยังไม่เขียนอะไรเลยเหรอคะ น่าจะเสียนสอน
มันไม่เรียนมาเรียน
โอ้ ครับ ว่าไงครับ
กระเป๋า
ภาษาอาหรับว่ายังไงเอ่ย
สองอัน
กระเป๋าสองอันทำยังไงเอ่ยกระเป๋าสองอัน สองใบกระเป๋าสองใบทำยังไงคะ ฮาตานี
นี้ กีบาตน
ไม่ใช
ฮา
่
กีบาตานี
เก่งมากแสดงว่าเข้าใจนะคะแสดงว่าเข้าใจ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ แสดงว่าเข้าใจแล้ว ทำไมอุสตาซถึงได้ให้ อุปกรณ์การเรียนเพราะว่าเราจะได้จำใช่ไหมคะเราใช้อยู่ทุกวันเราใช้อยู่ทุกวัน โอเค ให้นักเรียนทำได้เลยค่ะการบ้านวันนี้กี่ข้อ2ข้อนะคะการบ้านวันนี้ถึง2ข้อนะคะ มักรอมมาเรียนแล้วนะคะมักรอมมาเรียนแล้วนะคะ ทีนี้ ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ